สบายดีป้าลุง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องกับซ่องน้องหมวย บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย หลังจากที่พากันมาเกี่ยวข้าวป้าลุง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ส่วนอัน แล้วเฮาก็สิขึ้นไปเกี่ยวอยู่ที่หลังบ้านต่อป้าลุงเอ้ย เพราะว่านาเพิ่นมันมีสามท่งป้าลุง นาบ่าวพังลาว มื้อนี้มาพร้อมทีมงานป้าลุงเอ้ย อันนี้ก็แม่น้องดำป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
เกี่ยวข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไปต่อไสต่อบาดนี้
เกี่ยวข้าวแดดพี่น้อง ทั้งหญ้าพ่อ
ทั้งหญ้าทั้งแดด ถืกมุกถืกใจแม่น้องดำหลายว่าซั่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แม่สาวลาวเด้อพี่น้อง
สาวเมเข้าไปเบิ่งไปชมกันป้าลุงเอ้ย
ทางหน้าปากโตนี่เด้อพี่น้อง
เจโบ แล้วก็สาวเม แล้วก็บ่าวต้าป้าลุง
ฝากกดติดตามช่องบ่าวต้าหน่อยเด้อ
เข้าหาเข้าชมกันได้
ติดตามช่องน้องอ้อนเด้อป้าลุง
เข้าไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ย
พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง อ้าว มันจบบ่นี่
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยป้าลุง ส่วนนั้นเขาบ่าวพังลาว
แม่น้องบีพี่น้อง
แม่น้องบีป้าลุง น้องนิด ลูกแม่ต้าคนงามป้าลุงเอ้ย อ้าว
สบายดีป้าลุง
น้องมีดคู่จิ้น ที่มาแฮงที่สุด
ผ้าแมงมัน
มีน้องมีดต้องมีน้องเยี่ยม ถ้ามีน้องเยี่ยมต้องขาดน้องมีดบ่ได้ ไปป้าลุงเอ้ย เฮาก็สิได้ขึ้นกันต่อบาดนี้ น้องหมวยเอ้ย อัน
บอกว่าก็ขาดบ่ได้อีกบาดนี้
แม่น ขาดน้องหมวยบ่ได้ บ่ได้ป้าลุงเอ้ย
แล้วก็จ่อยบ่
แม่ เกี่ยวข่อยในอันเอานี่เด้อเฮ้ย ไม่ขอน ไปป้าลุง บัดนี้ไปหน้าท่งใหม่ป้าลุงเอ้ย หลังจากที่เกี่ยวแล้ว เพราะว่านามันกะมี แม่น มันก็มีหญ้าหลายป้าลุงเอ้ย มันก็สิเกี่ยวช้าไปหน่อยหนึ่ง มาครบทีมป้าลุง คู่จิ้นเฮามาหลายมื้อนี้ บ่าวดาวบ้านนา แล้วก็น้องน้ำ
บ่แม่นคู่จิ้นดอกเฮา
คู่รัก
คู่รัก
คู่รัก ว่าเบาๆ เพิ่นว่า
มันของจริงคือว่า
ไปป้าลุงเอ้ย ไปเบิ่งไปชมกันบาดนี้ สิไปต่อหน้าท่งใดต่อ
ไปมาเห็นนี่คือมันขาดแค่นี้
น้องออนป้าลุง ทีมงานเฮามื้อนี้หลายขนาด
หลายและสั่งข้าวปลาได้กับแป้นเต๋อ
<laughs>
คนสิมาดิ
มีแต่กะแลมกับกะแลมอย่างเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
เพราะอภิราจะสิขึ้นกระแลมโพดกระแลม
แม่นข้ออนิดาน พวกได้ที่
มีรถเผือกมีรถยังเรืองๆนะรถยัง
รถอัน ได้รถอีช้างหากับโห
รถช็อกโกแลตแล้วก็มีโกโก้
ปาดผ้าปลาลุงเอ้ยผ้าพล กำลังสิมาพายุเขาเพิ่นว่า แต่ก็หน้าบ่าวพังลาวเพิ่นว่าบ่ย้านเพิ่นว่า
บ่าวขวัญจะมาฮุบเอง
ถ่ายรูปเป็นตอนเป็นยังเป็นไง
สบายดีพี่น้องผมก็จะลังขึ้นเมื่อแล้ว บ่ได้เมื่อได้พี่น้อง เมื่อแล้วเมื่อแวะอยู่ต้นกระเดา
จะได้กระภาพบริษัทบ่คมก็ต้องขอโทษขออภัยปะลุงเอ้ยเพราะว่า
เย็นเนาะ เป่านี่
เฮาก็มันแบบว่าโทรศัพท์เฮามันก็บ่ค่อยนิ่งปานใดมันเป็นแบบ รุ่นที่บ่ค่อยดีปานใดดอกปะลุงเอ้ย
ที่ฝนสิมาเลยเนาะ
แต่ก็อยากให้ป้าให้ลุงเบิ่งก็เลย
เป็นได้กับตาเบิ่ง
รีวิวปะลุง รีวิวให้เบิ่งให้ชมกัน
เป็นข้าวไปเนาะ มีคนทุกข์ขาดกันวะยังบ่ใครเกี่ยวกัน จะลางขึ้นเมื่อแล้วพี่น้องโคเล็กอยู่หน้าโน้น
ไอ้นึกบ่ได้เกี่ยว
ยังบ่สุกคัก
เปลี่ยนมาเกือบเบิดบ้านหมดเลยพี่น้อง
ไปเลยพี่น้องเอ้ยขี่รถไปแล้วบัดนี้
ปวดโพพี่น้องเอ้ยม่วนแบบนี้นะ นี่หาเบิ่งยาก มาแบบว่า YouTube เปิดเลย
ยูทูบเบอร์พี่น้อง
กว่า ชีวิต
ทีมงานปู่บอย
นี่คือบรรยากาศที่อบอุ่นและก็ฮ้อนครับ น้องดำกำลังปั้มโหลดตอนนี้ กำลังปั้มโหลดครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดแล้วก็พักกันนั่งพักผ่อนจักหน้อยนะ
โอ้พายุสิมาเด้นี่ ฝนกำลังสิมาปะลุงเอ้ยตอนนี้
เวลามันกินน้ำคือ
ว้ายเกิดหยังขึ้นปะลุงบาดนี้ มาต่อกันเลยปะลุง
สวัสดีพี่น้อง ต้องตามก่อน
ถามจุด
สบายดีสบายดีพี่น้อง
บ่เกี่ยว
ฝากกดติดตามเนาะช่องเคยลาพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี
ไม่ใส่ ไปเฮ็ดเรื่องมาไหน
จากว่าบ่ได้ไปเบิ่ง
สบายดีสบายดี
น้องเมธปะลุงนะ ส่วน น้องมอสกับเบามู่พี่น้องลุยเลยว่า
เกี่ยวที่แหละ
คุณโน่ก็มาปะลุงมาตอนขาบแรงเพิ่นว่าแล้วก็แม่น้องเดือน มาขาบแรงเอา
มาสาดีกว่าบ่มาเนาะ
แม่นมาซาดีกว่าบ่มาปะลุง น้องดินเพิ่นก็สู้เต็มที่ปะลุงเอ้ย
ทำธุระให้แต่พ่อก็เลยได้มา
ป้าพี่น้องพาลูกพายุกำลังมาแล้ว มันบ่แม่นพายุแล้วดูฮ้อนอันนี้มันเป็นพายุอีหยังนี่ โอ้ยครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พอลูกโฮกเพิ่นก็สู้เต็มที่ปะลุงบุกมาแต่เช้าๆพู้น มากับลูกสองคนว่าซั่น
สบายดีป้าลุง
แล้วมึงไปไสน่ะ
มากับอันน้องแค้นบ่
แค่โดนหลอกบ่มื้อน่ะว่าไปปักซอง
น้องแคนน้องแนน
พี่น้อง
ลูกมามื้อนี้
มาสามพ่อลูกว่าซั่น แต่น้องแคน เพิ่นอยู่อันบ้านเนาะอยู่บ้านปู่บอยเนาะ ส่วนน้องแนนนี่โอ้ยพี่น้องสู้เต็มที่เลย ผู้ เสื้อแดงๆน้อยๆผู้ ทีมงานเฮา มาให้นี่สิคือเนี่ยเนาะ เกิดหยังขึ้นปะลุงบาดนี่ของกินมาอีกแล้ว บ่าวขวัญนั่นจนสิท้องแตกป้าลุงเอ้ย คอก็สิเป็นอันดีดานแหละ มีแต่กะแลมกับกะแลม
เลิกงานนี่ไปโรงพยาบาลพอดี
แม่น มีทุกรสป้าลุงเอ้ย
คิดว่า อันนั้นคิดว่าอันเจ๊เฮ็ดเวียกเมื่อยๆกินแนวเย็นๆสะดอก
แม่น
แต่มันเกินโควต้าแล้ว
เกินแล้วมื้อนี้
บ่ได้กินว่าบ่ได้กินบ่
แม่น กินหลายเป็นว่าเกินป้าลุงเอ้ย บ่ได้กินกะผิด กินกะผิดว่าซั่น นี่แหละพี่น้อง ยูทูบเบอร์บ้านนาโมง
มีแต่ว่าคำเจ็ด
ดาราช่อง 7 น้องดินเพิ่นว่า ยายปุ้งป้าลุงเอ้ย น้องหมวย
นำมาทีหลังป้าลุงเอ้ย มาลงตอนแลง จักบ่ได้เกี่ยวข่อยบัดนี้เฮ้ย
หลงเกี่ยวเลยเด้อเพิ่นบาด
พายุ
เกี่ยวบ่มันถมดีกว่า
นั่นนี่ก็เจโบเพิ่นพี่น้อง แล้วก็น้องเมย์
มีแฮงขึ้นมาอยู่หน่อยนึง
พายุ สังเกตเสียงลมป้าลุงเอ้ย
แม่อันแม่น้องเซนบ้านละไก่ฮับเอา
ของเฮาเลย เกิดหยังขึ้นป้าลุงบาดนี้ มีแต่กินกับกินว่าซั่น ป๊าดโธ่ มาอีกแล้วป้าลุงเอ้ย แบกมาเลยบาดนี้ แม่น้องเทนจะมาจัดหนักจัดเต็มแท้เนาะ ป้าลุงเอ้ย ส่วนทีมงานเฮาก็สิได้ขึ้นกินกันอีกแล้ว ถึงขั้นแบกว่าซั่น สาวจ่อยหอมมาแต่ไกลเพิ่นว่า มาฮอดนี่ก็สมมาพาควร บ่าวขวัญก็สิลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ จั่งใดก็พ้อกันโอกาสหน้าป้าลุง บ่าวขวัญก็สิลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ จั่งใดก็สบายดี พ้อกันคลิปหน้า